กลับมาอีกครั้งกับรายการชื่ออะไรนะ โอเค ไม่มีรายการเริ่มเลยแล้วกัน รอบนี้จาก 2 EP ที่แล้วเราพูดถึงตัวละครจาก
อัลฟาเบต้า
ตอนนี้เรามาถึงช่วง Pre-Season 1 คือยังไม่เปิดซีซั่นนะ Pre-Season 1 ก็
เอ้าผมนึกว่าคุณจะพูดว่าอัลฟาเบต้าต้องแกมมาเนี่ยผมนี่เตรียม
โอ้ย
อันนี้วิชาอะไรนะ คณิตศาสตร์
การยุกิไงไอ้นี่ไงอัลฟาสวินอัลฟาเบต้าแกมมาคุณ search รูปด้วยนะ
โอเคเรามาเข้าสาระครับ ตัวแรกของ Pre-Season 1 ครับอาคาลิ
ตัวที่เดินทางมาไกลมากนะครับ
คือปัจจุบันเนี่ยคนน่าจะรู้แล้วแหละว่า skill มัน broken ขนาดไหน
ใช่
เอาเรามาเทียบทีละ skill แล้วกัน skill แรกของเธอเมื่อก่อนเป็นอะไรผมจำไม่ได้
ปลาโง่ๆปะที่มัน
ปางัวไปทันเทน
เออ
อ๋อไอที่เหมือนปาอะไรสักอย่างไปแล้วพอติดที่ศัตรูปุ๊บถ้าเราไป
เออ
auto attack ปุ๊บเราจะได้ sustain กลับมา ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็น
ต้องเลย
Five Point Strike คือปาคุไนไป 5 แฉกปึ๊บแล้วก็ skill W หมอกเมื่อก่อน
เปิดราชา
ต้องขั้นแรกดิ ขั้นแรกอะ Twilight Shroud กดปุ๊บ วางหมอกปั๊บ ก็คือเป็นหมอกตรงกลางกลมๆ ไม่ได้เป็นโดนัทเหมือนปัจจุบันอะผมจำได้ว่ามันปรับมาสองมันปรับมารอบหนึ่งรอบแรกคือกดเฉยๆ
ไปรู้แล้วก็อยู่ข้างในก็หายตัว
แล้วเราก็อยู่ในหมอก แล้วก็อีกรอบหนึ่งคือกดปุ๊บเขาเรียกว่าอะไรวะ
ใช่ บลิงไปอีกหนึ่งด้วย
ใช่ blink ไปอีกก้าวหนึ่งขยับไปอีกนิดนึง
อ่าขยับได้หน่อยหนึ่ง ขยับได้หน่อยหนึ่ง
เพิ่มลูกเล่นอาคาลิขึ้นมานิดนึงแค่นั้นเอง แล้วก็ skill E เมื่อก่อนอะไรวะ
ใช่ ตวัดรอบตัวคล้ายๆ
หมุนตัวใช่หมุนตัวเฉย
อ๋อ
กับสะบัดรอบตัวของเซตภาพไม่ออกอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นการปา
และ ก็
ๆไม่รู้อ่ะมันเรียกว่าคุณไฮ
ปาดาวกระจายไปยังจุด
ใช่ใช่ปาดาวกระจายไปยังเป้าหมายแล้วกดอีกทีเพื่อที่จะพุ่งเข้าไปหา
ไปยังจุด ถ้าเป็นหมอกก็ได้หรือว่าเป็น unit champion หรือว่า
unit อะไรก็ได้ minion อะไรได้หมดก็
ยูนิตอะไรก็ได้
ultimate สมัยก่อนจะพุ่งได้2หรือ3ผมจำไม่ผิด
เก็บ stack ได้ 3ชาร์จถ้าพุ่งแล้วฆ่าได้จะ
จำไม่ได้
reset
นะฮะ
นี่คุณอย่าเรียกพุ่งดิผมชอบท่ากระโดดถีบเขามากเลยนะ
มันแอนิเมชันมันคืออะไรกระโดดถีบอ่ะ
มันเหมือนถีบอ่ะมันตีเตะตลกดี
เออกระโดดถีบ
อ๋อ
นะ
คือมันเหมือนกับอะไรเนี่ยยอดเอาเท้าถีบยอดหน้า
เออตลกมากเลย
ถ้าใครนึกไม่ออก ultimate จะเหมือนท่าพุ่งของไดอาน่า
ใช่
คือพุ่งไปตรงๆกดที่แชมเปี้ยนได้เลย
ประมาณนั้น
หรือกดที่ minion เพื่อที่จะพุ่งต่อก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องเก็บชาร์จซึ่งเก็บได้3
ใช่
stack แล้วก็พุ่ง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 เข้าไป
ใช่
ซึ่งสมัยก่อนเป็น meta น้อยมากๆที่คนจะหยิบเข้ามาเล่นด้วยความที่คอนเซ็ปต์ของมันคืออะไรวะนินจาสาว
ที่ balance พลังระหว่าง AD กับ AP เขา passive เขามันปรับทั้งสองแล้วก็สมัยก่อนมันจะมีทั้ง rune กับ mastery แยกกันถูกปะ
ใช่
มันก็จะมี mastery ที่บวกอันนั้นแล้วก็ใส่
ใช่
rune ที่อะไรอะลด cooldown แล้วก็
รีเอเนจีแต่ก็ดูไม่ได้เป็น
เออ
meta มากขนาดนั้น จนในที่สุด Riot ได้จับเธอมา
ไม่โหด
rework จนแบบระเบิด <laughs> เรียกว่าระเบิดทุกคนนะ คือใครเล่นคือ pro player ใครเล่นอาคาริไม่เป็นนี่คือต้องโดนเชงอ่ะ
เป็น broken champion ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะสมัยก่อน
ใช่ครับด้วยความที่ครบเครื่องมากๆในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นแค่กด W อ่ะ W กดแค่ W อ่ะคือทุกคนก็คือกลัวแล้วว่าแบบเข้าไม่ได้อะเพราะว่าอันที่ปรับมาใหม่อ่ะ
ใช่ โมบิตี้สูงมากนะ
คือสมัยก่อนอ่ะไอ้พวกVision Ward อ่ะมันจะมองเห็นอาคาริอยู่ในหมอกถูกไหม
ใช่แล้วก็ดับไอ้กระทืบพื้นของลีก็เห็น
ลีซินใช่ คือสมัยก่อนมันจะมี skill ที่สามารถเช็คตัวล่องหนได้หลายแบบ แต่ว่าปัจจุบันเขาเอาออกไปเยอะมากๆแล้ว เพื่อให้ตัวพวกนี้มันเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็หลัง rework มาใหม่ๆ ถ้าใครทันคือ W ป้อมไม่ตี โคตรสุดยอดแห่งความ
โคตรโกง
bullshit อะคือผมเลิกเล่น L ไปเลยตอนนั้นอะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรคือผมเล่นป่าถูกไหมแต่ว่ากลางอีกฝ่ายเราจะเจออาคาริทุกเกมทุกเกมทุกเกมแล้วเรา gank ไม่ได้เราฆ่ามันไม่ได้แล้วมันก็มาระเบิดทุกอย่างที่เราสร้างมาคือแบบเพื่ออะไรดิวป้อมไม่ตี
เขาเรียกว่า ยอมเจอยาสุโอะยังดีกว่ายอมเจอฮาริ
ใช่ยาโซคือเรา gank ได้เว้ยคือมันแหลมมันตีใกล้เรา gank ได้ไอ้นี่มา gank กด W มันจะได้ป้อมมันกด W แล้วกูก็ทำอะไรมันไม่ได้สแกนก็ได้แค่เห็น skill ก็โดนได้แค่นิดหน่อยนั่นคือความ
ใช่
bullshit ของอาคาริแล้วเขาก็ปรับมาเรื่อยๆจนเป็น W ป้อมมองเห็นแล้วได้ไม่ได้อย่างนี้แล้วก็ปรับdamage ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นปัจจุบันที่เราเห็น
อ่าถูกต้อง
แล้วก็ ultimate อีกอันหนึ่ง ultimate เมื่อก่อนหลัง rework อ่ะกด R มันจะพุ่งได้เลยทำให้อาคาริสามารถ outplay ได้เยอะด้วยการแบบกด R ครั้งแรกเข้าไปก่อน แล้วก็ E กลับหลังแล้วก็ R อีกทีอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันมันต้องเป็นล็อกหัวก่อน เพื่อที่บังคับว่าแบบบังคับหนีไม่ได้กับบังคับแบบเข้า
อืม
fight ระยะไกลจัดๆไม่ได้ แต่ก็ยังแรงอยู่สำหรับอาคาริในปัจจุบัน ตัวถัดมาครับ Ezreal
เอสเ l เขาศัลยกรรมมาดีมากแล้วนะ
จริงๆก็ไม่ได้ถือว่า rework นะเรียกว่ามินิแล้วกัน mini rework
มันเป็น gameplay update
ไม่เขาเรียกว่าปรับ concept ให้มันเป็นคนที่คิดอะเขาต้องการให้มันดูเป็น AD Caster
ก็คือ AD ที่เน้นใช้ skill
ใช่ก็เลยปรับลูกเล่นของ skill 2ของเขาอะ Essence Flux มั้งถ้าผมจะไม่ผิดอะให้มันดูมี Impact กับเกมมากขึ้น
เพราะว่าเมื่อก่อนนะ W ของ Ezreal นอกจากทำ damage ใส่ศัตรูก็แค่เพิ่มattack speed ให้เพื่อนได้แค่นั้นเอง
ใช่แล้วมันเป็น AP
คือใช่คือส่วนมากที่เขาใช้อะเขาไม่ได้ใช้ต่อศัตรูเขาใช้ให้เพื่อน
ไม่ค่อยมี อืม
คือ AD มันไม่ควรจะมี buff อะมันควรจะแบบเป็น skill damage ทุก skill หรือไม่ก็มี mobility อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่า W ของ Ezreal อะมันใช้แค่แบบสมมติมันเราตีป้อมกัน
buff
5 คนเงี้ยมันก็ให้เพื่อนยิงให้เพื่อนยืนแนวตรงแล้วก็ W ให้เพื่อนฟึบแล้วคนก็ตีเร็วปั๊บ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 
ใช่มันจริงๆ AD มันควรจะเป็น debuff มากกว่าเป็น buff เฉยๆเพราะว่าอย่างแอชก็มี
ก็เลยปรับแค่ W มา
D ถูกป่ะอย่างวารัสก็มี
ใช่
slow อะไรเงี้ยถูกก็แล้วประเด็นที่สำคัญกว่าคือมันกลายเป็นว่าเอสเรียลจะไม่เก่งเวลาเจอกับพวกฮีโร่แทงค์
อืมใช่เขาแทบจะมี skill เดียวที่ต่อก็คือ Mystic Shot
ถูก
ก็แล้วเขาก็เลยเปลี่ยน W มาเป็นพอโดนตัวปุ๊บ เราใช้ Arcane Shift หรือ Mystic Shot หรือ Two Shot Barrage จะเพิ่ม damage ขึ้น แค่นี้ปะปรับแค่นี้เนาะไม่มีอะไรละ
ใช่มีแค่นี้ที่เหลือก็คือเวล
ใช่มีแค่นี้
อ่ะตัวถัดมาฮะกาเรน
การเรนพ่อหนุ่มลูกข่าง
เมื่อก่อนมันเปลี่ยนมันมีช่วงที่แบบมันปรับไปปรับมามันมีช่วงที่แบบมี mark ด้วยมีอะไรด้วยใช่
เออ กาเรนที่เปลี่ยนก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนสเกลเออเปลี่ยน
พาสซีฟ
passive ด้วยแล้วก็เปลี่ยนพวกเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนสเกลอย่างเช่น skill หมุนเมื่อก่อนมันก็แค่หมุนไม่มันไม่มีรอบรอบต่อการหมุนอะแต่ปัจจุบันคือยิ่งตีเร็ว
คิดได้เป็นต่างๆรอบ
ใช่ยิ่งตีเร็วยิ่งหมุนเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ติดคีย์ได้ด้วยเออคือมันเพิ่มลูกเล่นนิดๆหน่อยๆไปในแต่ละ
อืม
skill แต่ skill ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรบ้าง
เหมือนเดิมแทบจะ100%มี ulti อย่างเดียวก็คือมีช่วงหนึ่งที่เป็นความเสียหายจริงเพราะว่า mark หู
อ่า
ศัตรูชาวบ้านชาวเมืองไปทั่ว
ก็คือสมัยนั้นมันจะเป็นถ้าศัตรูฆ่าเพื่อนเราคนที่ฆ่าล่าสุดจะโดน mark หัวแล้วคนที่โดน mark หัวจะโดน damage จากการเล่นแรงโคตร
แต่ผมอ่ะชอบสุดอ่ะคือ passive เขาสมัยก่อนจริงจังเลยอ่ะก็ยี
ๆยังไง
regen ในพุ่มโง่
ต้องในพุ่มเท่านั้นเหรอ
จริงจังเลย ใช่จำได้ว่าในพุ่มนะนอกพุ่มมันจะนอกพุ่มอ่ะ regen แบบนึงแต่ว่าในพุ่มอ่ะ regen แบบนึงถ้าผมจำไม่ผิดนะ
และปัจจุบันอ่ะก็ regen เหมือนกัน
มีเจนเฉยๆป่ะ
แต่เป็นเปอร์เซ็นต์แต่ต้องเอา combat
ต้องอยู่นอกการต่อสู้
แต่สมัยก่อนคือจำได้ว่าการเรียน concept คือเข้าไป fight แล้วก็มายืน regen ในพุ่ม <laughs> ก็กลับไปบวกต่อ
แล้วกระโดดพุ่งออกไป
เออ
อ้าวเขาเป็นตัวต้นแบบของเลงก้าไง
ไม่ใช่ดิ
อ้าวเหรอ โอเคตัวถัดมาฮะกรากัสตัวนี้ก็ประวัติยาวนานนะจากพ่อหนุ่ม
กากัด
mid lane กลายเป็น jungle ได้ไงก็ไม่รู้ คือเมื่อก่อน skill ของกรากัส skill ที่เปลี่ยนมากที่สุดจะเป็น skill W ซึ่งเมื่อก่อนนะ
ครับ
W มันจะกินเหล้าแล้วจะมี sustain แล้วก็เพิ่ม AP ด้วยป้าถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นแค่ลด damage ลงเฉย
ส่วน skill อื่นอ่ะ Q W E R Q ก็คือวางถังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน W ก็คือเปลี่ยนจากกินเหล้าได้ sustain ได้ AP บวกเปลี่ยนเป็นกินแล้วแบบ auto attack กลายเป็นAOE skill E skill E ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยก็คือ
ใช่ครับ
Body Slam เหมือนเดิม R นอกจากเปลี่ยน scale damage แล้วก็คือเปลี่ยน delay ด้วยเมื่อก่อนถังของกากัสจะไม่มีการย้อยให้เห็นคือแบบโยนปุ๊บตุ้มปั๊บโยนปุ๊บตุ้มปั๊บอะ แม่ง
โกงไปคือไม่สมเหตุสมผล
คือระเบิดอะ
อันนั้นหาจริงคือแบบแค่โยนไปแล้วมันก็เป็น
แล้วคือสมัยก่อนเขาเอาไปเล่น mid lane กันอะกดแค่แบบ E E Q R คือตายเลยเว้ยก็คือ E มันจะโดนแบบโดน knock up นิดๆหน่อยๆใช่ไหมแล้วกด Q รัวๆแล้วกด R รัวๆตุ้มหายไปเลยคือแม่งแบบเมื่อก่อนผมก็เล่นอะไอ้กากัด mid lane อะแม่งเล่นง่ายชิบหายสมัยนั้นคือไม่มีใครสู้กากัดได้เลย mid lane อะคือเป็นตัวที่แบบ burst ได้แบบได้สะใจโคตรๆอะแล้วผนวกกับ item สมัยก่อนที่แบบ bullshit bullshit
เวทแบบบูชิดอ่ะ
ในปัจจุบันก็เลยโดนมาเยอะมากๆเลยนะคือโดนนอกจากโดน nerf scale damage ก็นะเหมือนที่ผมบอกก็คือ W เปลี่ยนแล้วก็ QR skill R นี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้กากัสเริ่มหายไปจาก meta ด้วยความที่มันย้อยนั่นแหละมันเลย
ต้องเสียเวลาย้อนนิดนึง
ใช่คือ
จะได้ดู regen
เมื่อก่อนมัน ER ได้ไง E และ R ทำให้ศัตรูกระเด้งกลับมา 100% แต่เนี้ยเขารู้สึกว่ามันต่อต้านไม่ได้คือโดน
เออ
E ปุ๊บคุณโดน R แน่นอน 100% อะไรเงี้ยมันต่อต้านไม่ได้เขาก็เลยเพิ่มจังหวะในการย้อยมันนิดหนึ่งซึ่งแบบถ้าใครเร็วๆหน่อยก็กดแฟดรอดอะแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ตัวถัดมาครับ
ตามนั้น
เคนเนนสายฟ้า
ไปเลยปิกาจูฉันเลือกนาย
เปลี่ยนอะไรบ้างนี่
ผมจำไม่ได้ผมไม่เคยเล่นตัวนี้ตอนนั้นผมยังเล่นไม่เป็นผมยอมรับเลย
ไม่นับโมเดลผมว่าไม่มีแล้วป่ะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนปะ
ใช่
คือเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแค่สเกลทุกตัวโดน nerf เรื่องสเกลอยู่แล้วคือมาแรกๆมันก็จะคือเขายังไม่รู้ว่าแบบออกของแบบไหนมันโกงออกของแบบไหนมันดีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ nerf ลงมาเรื่อยๆๆจนแบบมันนิ่งอะไรเงี้ยตัวนี้น่าจะไม่มีประวัติอะไรเลยนอกจากเปลี่ยนโมเดลคือ Q W E R ก็คือเหมือนเดิมเป็นตัวเปิด fight ชั้นยอดสำหรับ top lane เคนเนนตัวถัดมาครับคอกเมา
คอกเมาผมจำได้ว่าพวก caster เขาเรียกว่า glass cannon นะครับมันเป็น carry ที่เปราะบางมาก
แต่ damage ก็คือมหาศาล
ใช่
skill ไม่ได้มีปรับอะไร มีครั้งเดียวที่ปรับก็คือ skill W ของฮอกเมาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เมื่อกด W ฮอกเมาจะได้ Attack Speed คูณ 2 อย่างเช่น คุณออกของตีเร็วมา คุณออกตีเร็ว 1.0 คุณกด W ปุ๊บ คุณกลายเป็น 2 แบบไร้เหตุผล แล้วแม่งรัวแบบบ้าบอทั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 
คือไม่ถ้าแค่แบบขึ้นแค่สองแล้วแบบยิงเร็วเออคงก็แบบเอ๊ะไม่มีอะไรแต่มันเลือดโอ้โห
ยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วแบบ
นั่นแหละคือปัญหาเลย
มันออกของกันไม่ได้ มันเป็น AD on hit อะ
อ่าฮะที่ปรับอะผมนึกออกอย่างหนึ่งมีปรับแค่นิดเดียวคือเอา
อะไรครับ
passive ของตีเร็วจาก skill หนึ่งไปอยู่ที่ skill สอง
เออใช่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 
อ่าอ่า
เพราะว่าเขาเรียกว่าไงนะคือคุณสมัยก่อนอะคือ skill รูปแบบเหมือนเดิมนะแต่ skill หนึ่งอะมันคือถุยคือลดเกราะนึกออกป่ะ
ใช่
กับท่าสองคือกดเพื่อให้ตีเร็ว
ตีไกลขึ้นตีไกลขึ้นตีเร็วขึ้น
เอ้ยตีไกลขึ้นเออประเด็นคือมันดูแปลกตรงที่ว่าตัวมันก็เปราะบางอยู่แล้วแล้วยังต้องแบบมาแบ่งเพื่อ up skill ในช่วงแรกอีกว่าถ้าอยากตีเร็วก็ต้อง up หนึ่งนำแต่ถ้าจะเอาตีไกลก็ต้อง up สองมันเลยดูแบบว่าต้นเกมมันจะดูไม่ไหวไงเขาเลยจับเอา
ใช่ ก็เลยเอาไปยัดรวมกัน
ใช่ว่าเออไหนๆก็กดแล้วก็ up มาก็ได้ทุกอย่างไปเลยดีกว่าเออนั่นแหละ
คือฮอกเมานี่ผมว่าก็ตัวก็เก่านะ Pre-Season 1อยากเห็นเขา rework มากเลยว่ามันจะเป็นรูปแบบใด
มาคราวนี้ผมว่าอาจจะมาเป็นแบบไอ้นี่ไงปีศาจในพวกหนังไซไฟทั้งหลายแหล่ก็ได้นะ
ตามฟิตสติกไปเหรอพวก ความน่ากลัว
<laughs> อาจจะใช่
อ่ะตัวถัดมาครับมอลซาฮา
เมาซาฮาเมาซา
มอลซาฮานี่ gameplay อัปเดตเยอะเหมือนกันสมัยก่อนถ้าปรับเยอะสุดรู้สึกจะ
ปรับ
ultimate ใช่ไหม
กับ passive
passive เมื่อก่อนเป็นอะไรผมจำไม่ได้
แล้วก็สอง passive คือใช้สี่ทุกๆสี่ skill อ่ะจะ summon ลูกออกมา
ก็คือจะไม่มีโล่มีโล่โง่ๆมากันต้นเกม
แล้วก็ ใช่
ใช่
ท่าหนึ่งอ่ะใบเหมือนเดิมแต่ว่าท่าสองอ่ะวางบ่อปัจจุบันท่าสองเป็นเสกลูกถูกไหม
ใช่
แล้วท่าสามอ่ะ
เออใช่เมื่อก่อน W มันเป็นวางบ่อเหมือนมอร์กาน่าใช่ไหมกลมๆ
ใช่เป็น
ใช่
เออ
วางบ่อแล้ว
ใช่ใช่
deal damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดส่วนท่าสาม
และ E ก็คือเหมือนเดิมปล่อยไวรัส
เป็นไวรัสแต่ว่าตอนนี้ท่าสองเป็นเสกลูกแทน
ใช่ส่วน Ultimate เหมือนเดิมแต่ว่า
แต่แค่เอาบ่อมาใส่อยู่
เพิ่มบอกเข้าไป
คือต้องบอกเดี๋ยวพูดให้เห็นภาพ Ultimate เมื่อก่อนอ่ะก็คือแค่ดูดอยู่กับที่ดูดเฉยๆเลยไม่มีอะไรเลยแต่ Ultimate ปัจจุบันอ่ะมันเอา W เมื่อก่อนมารวมกับ R ปัจจุบันก็คือดูดดูดปุ๊บมีบ่อ
เพื่อ เน้นความเสียหายเพราะว่ามันดู make sense ขึ้นตรงที่ว่าเออดูตรงนั้นก็ควรจะมี damage เพิ่มเติมตรงนั้นเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะคือคุณต้องคำนวณ
ต้อง combo ใช่
stack ให้ครบสี่ครั้งไง
ใช่
นั่นแหละมันจะเป็น
เมื่อก่อนเล่นยากกว่านะคือต้องครบ4ครั้งเรียกลูกแล้วต้อง W ก่อน R ทุกครั้งอะถ้าเกิดใครเล่นเซียนๆอะ
ใช่แล้วที่สำคัญคือต้อง
ใช่
E ด้วยนะถ้าไม่ E ถ้าศัตรูไม่ติด E อ่ะลูกไม่ตีนะคุณ
เออใช่ลูกแม่งตี minion
จะ ไปเล็งมันจะไปเล็งตัวที่ตัวอื่นอ่ะที่
เออ
เออ
แล้วก็พูดถึง skill ปล่อยลูกบอยลูกบอยก็โดนปรับมาก็จะมีช่วงแรกอ่ะมันจะเป็นเก็บ
เลย
stack ได้2 stack แล้วพวก
อ่ะ
pro player มัน cheating เอาไปเล่นเลนล่างกันเพื่ออะไรเพื่อที่ใช่เพื่อที่เอาไปบล็อกทุกอย่างเลยเว้ยบล็อก
กันป้อม
hook Thresh บล็อก hook Blitzcrank บล็อก skill shot บล็อกแม่งทุกอย่าง jungle Lee Sin เงี้ย Sonic Wave มาติดลูกหมดอะ อารมณ์แบบใครเข้ามา
ไม่ประเด็นคือลูกมันโดนแล้วพุ่งเข้ามามันก็ยังโอเค นี่โดนแล้วลูกตายพุ่งมาไม่ได้ด้วยโอ้โหคือแบบอะไรวะ
ใช่ ก็คือไม่มีอะไรคือแบบใครมา gank อะไรคุณก็กด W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  อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนเอาไอ้เนี่ยออกไปเขาเรียกว่านะเอาไอ้ที่เก็บ stack 2ครั้งออกไปกลายเป็นเหลือครั้งเดียวแทน
ใช่ถือว่ามาได้แปลกใหม่พอสมควรอยู่
แล้วก็ตัวถัดมาครับ
ไม่
Mordekaiser เฮ้ยผมชอบอันเก่ามากเลย
โอ้โห
อันเก่าอะ
อันเก่า
อันเก่าแบบไหน
เอาเก่า
เก่าสุด
ผมชอบ
ไหนเอาเก่าไหนดีกว่ามีเก่ากว่านั้นคือมันไม่มีมังกรไง
เลยใช่ไหม เออผมชอบเวอร์ชันที่ไม่มีมังกร
อ๋อ
เออ
อ้าวเหรอทำไมอ่ะมีมังกรไม่ดีอ่ะ
นอกจากติมันแรงมากเลยเว้ยพี่แค่แบบแล้วมันก็แทบจะตายหาไปเลย
เออคือไอ้ที่แบบ
เดี๋ยวเรามาเท้าความตั้งแต่อันเก่าแล้วกันอันเก่าผมชอบชื่อ Passive Mordekaiser มาก Iron Man
ใช่
<laughs>
ก็สมตัวอยู่อะมันก็สวมเกราะเหล็กอะ
มันก็เป็นเหล็กอ่ะ ก็คือ Passive มันเป็นอะไรวะได้โล่
สร้างความเสียหายแล้วจะเอาความเสียหายมาเป็นโล่
ซึ่งปัจจุบันจะเป็นใช้ skill ครบ 3-4 ครั้งนี่แหละแล้วก็เป็นไอ้หมุนๆรอบๆตัว
อ่า
แล้วก็ skill Q เมื่อก่อนคืออะไรวะทุ
ทุบสามครั้ง
สามทีตีสามทีแล้ว
สาม
บแต่
ก็ทุบ
ครั้งถัดไปแรงขึ้น
ว่าเป็นเหมือนแบบก ดเพื่อใช้ใช่ไหมกดเพื่อใช้แล้วก็เดินไปตี
ไม่ กดหนึ่งกดปุ๊บเราจะได้สามครั้งในการตี
ใช่
อ๋อและปัจจุบันก็เป็นฟาดตะบองไปข้างหน้าตูมแต่มันอยู่อ่ะเมื่อก่อน
Creeping Update เป็นโล่
โล่เฉยๆโยน
แต่มันอยู่นี่อย่างโง่เลยกดใส่
เศษ
minion ด้วย
โยนเศษเหล็กโยนเศษเหล็ก
กดใส่ minion หรือเพื่อนก็ได้เออซึ่งมันทำ damage รอบตัวแล้วก็จะเอา
ใช่
damage ตรงนั้นน่ะมาให้ passive ตัวเองเป็นเกราะผมว่ามันเฉียดมาก
แต่มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือตอน W ใช่ไหมแล้วถ้ากดครั้งที่สองก็คือถ้าโดนก็คือเป็นฮิวเลือด
เป็นหิวก็ปัจจุบันก็จะเป็นกินเกาะตัวเองปัจจุบันเหมือนทุบหน้าอกอะปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็ได้โล่มาส่วนหนึ่งแล้วถ้าเรากดไปเลยเราก็จะได้เลือดกลับคืนมาแต่ถ้าเราไม่กดเราก็จะได้รีเลือดจากเกาะตรงนั้นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ skill E สมัยก่อนจะเป็นรูปกรวยนะก็
ก็เลย อ่า
ทำ
คือเคลี้ยงอะไรรูปไปข้างหน้าชู่อะไรก็ไม่รู้
มีอะไรแทงขึ้นมาจากพื้นไม่รู้ว่าจึก
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นั่นแหละนั่นคือ
ใช่เออ
skill E ของ Mordekaiser แล้วก็ปัจจุบันจะเป็นกระชาก minion หรือศัตรูหรืออะไรก็ตามที่อยู่ด้านหน้าเข้ามาหาเราแล้วก็ ultimate นี่คือทีเด็ดเลย
ใช่
Mordekaiser สมัยก่อนกดล็อกหัวนะกดปุ๊บคืออีกฝ่ายคือต้องแบบต้องแอบอะห้ามเข้า
ที่ได้เกม
fight อะ
พอถ้าตายปุ๊
กระวนกระวายอ่ะจะตายเดี๋ยววะจะตายเปล่าวะ
บนี่คือชิบหายวายป่วงเลยนะก็คือได้เขามาอยู่กับเราหนึ่ง
6-4อ่ะจากแบบ
ไปอ่ะ
อยู่ดีกลายเป็น6-4อะ ก็คือ ultimate Mordekaiser เมื่อก่อนจะเป็นกดที่ตัวแล้วทำให้ศัตรูเลือดลดเรื่อยๆ
ทำ damage over time แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือถ้าศัตรูตัวนั้นตายอ่ะเราอ่ะจะ control ตัวนั้นได้ตัว unit นั้นจะได้โบนัส AD อีกนิดนึงด้วย
แล้วก็ปรับมาเป็นจริงๆปรับก็แค่ไม่ได้ปรับเลยเขาเรียกว่าเพิ่มมากกว่าคือ ultimate เมื่อก่อนมันดูแบบไม่มีอะไรอะแค่แบบกด R ใส่ศัตรูศัตรูตายเราได้ศัตรูมาเป็นเพื่อนเขาก็เลยเพิ่มลูกเล่นด้วยการที่ถ้าเราไป
ใช่
assist หรือฆ่ามังกรเราจะได้มังกรมาเป็นเพื่อนด้วย
ใช่
ซึ่งพอปรับมาปุ๊บมาเลยครับ Mordekaiser เลนล่าง
ทีติ้งอีกแล้ว
มาเลยครับคือแบบเคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave เรียกป่ามาเอามังกรเคลียร์ wave เรียกป่ามาอยู่บนอยู่แค่เนี้ย
มันเลยกลายเป็นเหมือนแบบอะไรนะคนที่ปรับอ่ะคิด มองแค่ว่าเอามาแก้ในเลนที่มันเคยอยู่เฉยๆ
ใช่เพิ่ง
แต่เขาดันลืมไปว่าเอมันมีหลายเลนนะเว้ยแบบอ้าวเขาอุดเลนรั่วรอยรั่วเลนบนใช่ป่ะเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเลนบนมันไม่ค่อย
<laughs>
impact เลยกับไอ ultimate ก็โง่ที่แบบ
ผมก็หยิบลงมาล่างอีกครับ
<laughs>
<laughs>
พอสหานี่แก้เลนกลางใช่ไหมก็เอาจิบเรืองงเลนล่างเหมือนกัน
แหมละ เขาก็เลย nerf ไปในที่สุดก็คือ nerf พวกW กับ E ไปแล้วก็ nerf R ท้ายที่สุดก็ปรับมาเป็น
ก็
rework แบบที่เราเห็นก็คือดึงเข้าไปในมิติ
เนี่ย
Realm of Death
ใช่
คือสมัยเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้มี Impact กับเกมจนเปลี่ยนมาเป็น Passive บังคับมังกรได้มันก็เลยเข้า meta แล้วพอโดน nerf ไปมันก็เริ่มหายไปพอเริ่มหายไปเขาก็โอเคตัวมันเก่าแล้วก็จับมานำ
ก็ Impact ไง ล่าง
rework เสร็จปุ๊บโอ้โหเข้า meta กันสะบันหันแล่นเลยตอนนี้
น่ากลัวมากนะดูดเข้าไปมิติเลย
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเก่าที่ rework มาแล้วเข้า meta ก็ไม่เลวนะอาโตธรรมาฮะนิดาลี
นิดาลีปรับนิดเดียวคือเรื่องของ passive ที่กระโดดเข้าไปข่วนได้ติด mark hunter อ่ะ
ก็คือเมื่อก่อนนิดาลีเวลาวาง W ตอนล่างคนหรือปาหอกตอนล่างคนจะไม่สามารถกระโดดเข้าไปได้ถูกไหม
ใช่ก็คือแค่นั้นเนี่ยก็แค่นั้นอ่ะแค่ทำ damage เฉย
แล้วก็มีงานหนึ่งที่ผมจำได้ คือตอนแรกอ่ะรู้สึกเขาจะเอานิดาลีไปเป็น mid lane ใช่ไหม mid lane แบบโป๊กโป๊กโป๊กไปเรื่อยๆแล้วคนเขาไม่เล่นกันเขาเอาไปเล่นป่าพอเล่นป่าปุ๊บเวลาอ่อนเห็นว่าเอ้ยไหนๆไปเล่นป่าแล้วแม่งโคตร
ถูก เป็นตัวโป๊ะ
bullshit เลยแม่งเอาไอ้ W กับ skill Q เนี่ยเมื่อโดน minion ป่า minion ป่ายืนนิ่ง คือแบบหือช่วงนั้นคือหลีซินร้องกรี๊ดเลยนะผมบอกเลยหลีซินคือฟาร์มไม่ทันน่ะคือแบบต้นเวลหนึ่งปุ๊บปาหอกมาก่อนปาหอกเสร็จปาเสร็จปุ๊บ
เอา ไกล
มันอยู่นิ่งๆแล้วก็แปลงร่างสลับไปสลับมาอยู่เงี้ยปุ๊บปับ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  จนมันกลายเป็นฟาร์มแบบฟาร์ม over ที่แบบเกินลีซินอ่ะเขาก็เลย nerf ก็คือเอา W กับ skill Q ที่ติด minion แล้วยืนเฉยๆออกแล้วก็เป็นเหมือนปัจจุบันที่เราเห็นไม่ได้ปรับอะไรมากมายตั้งแต่ช่วง Pre-Season 1
เขาที่ว่านี่คือลีซินเป็นคนบอกใช่ไหมบอกเฮ้ย nerf มันหน่อย
ใช่
nerf มันหน่อย
ลีซินมันคือตัวคุณเข้าใจป่ะคือ jungle เก่งที่สุดในเกมคือลีซินใครที่เก่งเกินหน้าเกินตามันจะโดนทุกอย่างผมกล้าพูดเลยและออดเขาทำงี้มานานละ
ก็คือลีซินนี่คือเขานี่เองจำไว้นะครับ
เออ
<laughs> ตัวธรรมาครับโอลาฟ
โอลาฟนี่
ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนนะ
ถ้า
ใช่
เผื่อใครไม่รู้ carry ของ Fnatic อ่ะเขาเอาชื่อ skill ไปตั้งชื่อเขานะ
แค่นี้อ่ะสาระมีแค่นี้อ่ะตัว
อยากจะบอกแค่นั้นแหละ
มันมีแค่นี้จริงๆนะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนอ่ะ
ก็ใช่มันได้
ไม่ คือเล็กเลสเขาก็เล่นมาตั้งแต่ season แรก season 2ไงก็แบบนั่นแหละที่ผมจะบอกพี่แค่นั้น
เอาเมื่อก่อนเล็กเลเขาเอาโอลาฟไป carry ว่างั้น
ไม่ใช่
เอาละ
โอลาฟเลนล่างเหรอ
เออ
ไม่ใช่
โอ้ปลาขวานตอดเป็นแบบโอ้โหปัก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 เอเอสเรียวยังต้องร้องไห้อะ
เอ้ย
2
มาแพนธีออนนะ
โอ้โห
ไอ้หนุ่มคนนี้ที่ยัง
โอ้โหนี่คืออะไร
ผมขอพูดถึง meta ตอนที่เป็นไอ้นี่ได้ไหมแบบว่า
เป็นอันเก่า
สมัยที่ไอเนี่ย item ป่าที่เอามายืนเลนอ่ะชอบเวอร์ชันนั้นมากลิซ่าใช่อะไรสักอย่างที่เป็นลิซ่าอ่ะผมจำชื่อได้อ่ะที่เราเอาไปยืน
นะฮะ
mid lane เว้ยคุณแล้วคุณก็ง่ายๆเลยไดป้อม ก็ได้ปาหอกก็ติด burn โกงมาก
อ๋อเออเออนึกออกแล้วก็คือ Pantheon จริงๆปัจจุบันกับที่ rework มาเปลี่ยน
ๆต่างกันมาก
ไม่เยอะมากอย่าง skill Q คือปาหอกเหมือนเดิมแต่อันใหม่มีลูกเล่นก็คือชาร์จได้อันเก่าไม่ใช่เหมือนเดิมอันเก่าคือปาโดนคนเดียว
ครับ อันเก่าเขาเรียกไงอะไรที่เป็น single target
ล็อกเป้าเลยล็อกเป้าเลยแบบโอ้
เออล็อกเป้าอะล็อกเป้า
ปรับเป็น
โห
คือโดน แน่นอนอะ
one hit อันเก่าหอกอ่ะเป็นปลาล็อกเป้าอันใหม่มันเลยต้องเป็นแบบอะไรนะปลาแบบ skill shot ไง
อ่า
skill shot ก็คือเปลี่ยนมา
เออ
W เหมือนเดิมเดะก็คือ
ใช่
stun ไม่มีอะไรเปลี่ยน
ใช่
แล้วก็ skill E เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้แหละแต่ว่า
แล้วก็
แทง
ไม่ได้บล็อก everything แบบ bullshit แบบนี้ <laughs> ก็คือเป็นแค่แทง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 อะแต่ว่าอันปัจจุบันคือกันทุกอย่างที่อยู่ด้านหน้าเราแม้จะเป็น
และทำ damage ด้วย
แล้วแม้จะเป็น turret ก็กันได้ E
ใช่ซึ่ง skill E สมัยก่อนอ่ะมันแค่ทำ damage เฉยๆแต่ไม่มี
เดี๋ยว
อืม
การ
ยืนเดินไม่ได้ด้วยไม่ใช่เหรอเดินแบบยืนแทงโง่
เดิน
ยืนเฉยๆแต่
อะไร
เออใช่เดินไม่ได้ยืนเฉย
ข้อดีคือ ถ้าศัตรูเลือดน้อยอ่ะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละแต่ว่ามันจะติด critical รัว
ๆติด critical ใช่
อันเก่าอันใหม่ก็มีนะเรื่องนี้ใช่ไหม
มีอยู่มีอยู่มี
ๆใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ยังมีอยู่ถ้าเลือดน้อยคือแทงติดเหมือนกัน
กงแท้
แล้วก็ ultimate เมื่อก่อนจะแบบลงแบบลงโง่ๆอะลง
ลงไป
ลงตรง
ลงตรง
ตรง
กลางอะ
ไหนก็ได้ด้วยเป็นกลมๆ
อารมณ์เหมือนกาลิโอที่ไม่ต้องกดใส่เพื่อนก็คือลงตรงลง
อ่า
อ่าใช่
แบบลงตุ้มลงไปเลยแต่ว่าอันใหม่คือจะสไลด์นิดหน่อยเพื่อที่
เพื่อให้การ์ดจอมันทำงานหนักขึ้นอีกนิดนึง
<laughs> ใช่ใช่
อ่ะไม่เอาจริงๆมันมีเรื่องความ bullshit ของตัวนี้อยู่นะที่ผมเจอเมื่อก่อนเลยผมจำได้เลยไอ้ passive โง่ๆของมัน
ครบ3 stack ไอ้4 stack
ใช่
สี่
ใช่ป่ะ
ที่มันจะเป็นโล่กัน
stack จะกัน skill จะกันทุกอย่างได้หนึ่งที
มันจะมีถ้าใครทำมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเขาเอาแพนดิออนไปโซโล่มังกรตอนเวลหนึ่ง
ใช่
เออที่แบบ
ใช่
ตีให้ครบตีครบสามทีกดโดด stun เอาโล่ทันทีปุ๊บมันจะค้างอยู่สามใช่ไหมแล้วพอมังกรตีแตกตีต่อติดไม่อะไรก็ไม่รู้นั่นตรงนั้นอ่ะ
อ่า มันไวมากนะ
จน จนไม่ได้ nerf แพดอนนะ nerf มังกรให้มังกรเกิดช้าลง
<laughs>
<laughs> แล้วมันบอกโอ้ยกูไม่รู้จะทำอะไรกับพวกมึงแล้ว
ช่วงนั้นมันเป็นเพราะว่า item ป่ามันปรับมาหรือเพราะอะไรนี่แหละแล้วตัวที่แบบโซโล่มังกรเวลหนึ่งมันออกมาเต็มเลยเว้ยแบบโซโล่
ใช่
อีกตัวหนึ่งผมแถมให้เลยนะที่โซโล่มังกรได้ Fiddlesticks เวลหนึ่งสมัยที่มันมี
เออใช่กด
แถม
W ไปเรื่อย
โอ้โหดูดเลือดแบบ
บูชิต บูชิต
ๆเพราะว่า passive เมื่อก่อนมันจะเป็นตีเหมือนที่บอกเราบอกกันไปก่อนหน้านี้คือกดตีสี่ครั้งแล้วเราจะได้กัน physical damage หนึ่งครั้งทำให้มังกรมันพ่นไม่เข้า
อืม
เลือดมันก็เลยไม่ลดแล้วส่วนปัจจุบัน
ใช่
passive คือมีลูกเล่นมากกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่า passive คือการตีหรือ auto attack จะมีแถบด้านบนบนหัวครบ4ครั้งหรือ5ครั้งผมจะไม่ผิด
อ่า
ทำให้แต่ละ skill มีโบนัส damage แตกต่างกันไป อย่างเช่น skill Q ถ้า stack เต็มมันจะแรงกว่าปกติ W ถ้า stack เต็มนอกจาก stun เราจะตีเพิ่มอีก 3 ทีแชะแชะแชะแล้วก็ skill E ถ้า stack เต็มมันจะแทงได้นานขึ้น เราจะรับ damage จากตรงนั้นได้นานขึ้น
ใช่ถูกต้องเลย
พอปรับมาใหม่ปุ๊บ โอ้โห100%แบนดิครับรออะไร เพราะว่าด้วยความที่มันไดป้อมแบบ คือเมื่อก่อนอะเงื่อนไขมันเยอะ เราต้องแบบครบ4ครั้งถึงจะกันป้อม อันนี้คือฟังเสียงเบาๆนะ นี่ช้าเลย
แต่
<laughs> กด E ไงกด E กันป้อมให้เพื่อนชนะเลย ตัวถัดมาครับป๊อปปี้
ป๊อปปี้ ulti support แล้วก็ยืนโง่ๆตรงนั้นเลย คอนเซ็ปต์
ป๊อปปี้นี่เปลี่ยนเยอะมากๆอ่ะเรามาไล่กันแต่ละ
ไม่เขาบอกว่ามันคือต้นแบบของมอเดอร์ไคเซอร์เว้ย
skill กัน อ๋อเดี๋ยวคนดูจะงงเรามาไล่ก่อน skill แรก
ก่อน passive เขาเปลี่ยนเยอะมาก passive คือถ้าสมมุติว่าเขาอ่ะจะได้รับค่าความเสียหายที่เกินกว่าเลือดเนี่ย
passive ฮะ passive
10%ของเลือด
10%
10% เขาจะลด damage ที่ได้รับเข้ามาลงคือความหมายคือสมมุติเขามีเลือดอยู่ 1,000 ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดความเสียหายที่เข้ามา
100
เยอะเกิน100ไอความเสียหายตรงนั้นอ่ะจะลดลงไป 50% เช่นสมมุติศัตรู
ก็คือโดน 50
120สมมติศัตรูตีเข้ามา120ก็จะเหลือ60นี่คือความหมายง่ายๆเลยคือมันถึกทนมาก
ก็คือถึกอะถึกแบบ
บูแค่ bullshit อะ
ถึกแบบถึกจัดอะ
<laughs> ก็มาดีป้อมคืออะไรอะก็มาทีอะไร
แล้วก็ passive ปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นปาโล
อ๋อฮาโร่ไปเก็บ
ก็คือเหมือนเพิ่มลูกเล่นอะจากเมื่อก่อนคือมันแค่คุณยืนเฉยๆคุณก็ถึกแล้วอะอันนี้ก็เพิ่มหน่อยอ่ะโอเคคุณปาโลถ้าคุณอยากถึกคุณต้องเดินไปเก็บนะอะไรอย่างงี้
ใช่
ให้มันดูมีลูกเล่นแล้วก็ skill Q ฮะ
skill Q สมัยก่อนคือทุบแบบทุบตรงๆทุบแบบทุบหนึ่งหนึ่ง
เหมือนนาซัตอะมันกดที่
มันกดเข้าไปทุบ
ตัวมันจะทุบหวดไปหนึ่งทีอะปุ๊บโอ้
มันกดที่คนหรือกดที่พื้นเหมือนปัจจุบัน
แต่นี่มันคือ กดที่ single target
อ๋อก็คือไม่ได้แบบเป็นพื้นเป็นเส้นถูกไหม
AOE อันนี้ทุบ AOE skill 2สมัยก่อนมันจะมีเก็บ stack อะไรนะเหมือนกับว่าได้ความถึกเพิ่มขึ้นรู้สึกจะเป็น stack เกาะกับ stack
ได้เกาะกับ damage
เวทปะ
ได้เกาะกับ damage เกาะอย่างเดียวกับ damage
damage เนาะนึกว่าเกาะกันไม่รู้สึกมันถึกขึ้นอ่ะแค่นั้นแหละแต่ว่า
ใช่ ใช่รู้ว่าถึกแต่จะได้ damage ในแต่ละตัว
จาก passive ยังถึกไม่พอเหรอ
<laughs> เออดีใช่ใช่
ยัง คือยิ่งตัวเองอยู่กลางไฟยิ่งถึกขึ้นมันคือเชี่ยอะไรเนี่ยคือความหมาย
<laughs>
คือเมื่อเขาถูกทำ
โอ้
damage หรือสร้าง damage ได้เขายิ่งถึกขึ้นนี่คือแบบ logic ไหนวะแบบ
แล้วก็ปัจจุบันจะเป็นW คือเปิดโล่รอบๆตัวมาแล้วก็วิ่งเร็วแล้วก็ถ้าใครที่ใช้ mobility อะไรเงี้ยจะติดไอ้โล่ตรงนั้น
เมื่อก่อนสมัยเก่าก็วิ่งเร็วนะ
ใช่
มันก็ skill E ฮะเหมือนเดิมนะ
ใช่
Heroic Charge เหมือนเดิม
พุ่งเข้าไปชาร์จติดตันได้ถ้าโดนขื่ออะไรพวก นั้น
skill E นี่คือเหมือนเดิมเดะก็คือชาร์จโง่ๆ
ใช่
แต่ ultimate เนี่ยแหละคือป๊อปปี้นี่คือแบบ
โดน เดี๋ยวผมขอย้อนไปก่อนเมื่อกี้อะไรนะเรา bullshit จาก passive เรา bullshit จาก W
ultimate นี่คือ
อันนี้เราบูชิด
Ultimate นี่คือ the best bullshit number one
อธิบายก่อนคนดูจะไม่งง ultimate คือกดใส่ฮีโร่หนึ่งตัวแล้วประเด็นคือแชมเปี้ยนตัวอื่นของตัวนอกจากตัวนั้นน่ะจะไม่สามารถสร้าง damage กับเราได้ซึ่งกดใส่ใครก็กดใส่ support
support ดิครับรออะไร
แล้วกดใส่ support เสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณไปยืนกลางวงคุณยิ่งโดนทำร้ายคุณยิ่งถึกขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเลือดน้อย
ใช่
damage ที่เกิน 10% ของเลือดคุณก็หักไปครึ่งนึง แบบ
แต่มันก็น่าแปลกนะที่มันไม่ติด beta ทั้งที่เราก็คิดว่ามัน bullshit เหมือนมัน
เพราะว่าผมว่ามันเคลียร์ wave ช้าได้แหละข้อเสียสมัยก่อน
ใช่เพราะเหมือนที่บอกว่า skill Q มันคือมันเป้าหมายเดียวอ่ะ
ประเด็นคือถึงแม้แบบถ้าไม่ top lane ปกติใช่ไหมแล้วแบบ1-1 ulti มันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยล็อกเฉยๆแล้วไม่มีประโยชน์แล้วคนอื่นทำ damage ไม่ได้นะคือเราอะตีกับเขาเราแรงกว่ามันมีคู่
ใช่เราก็เหมือนที่แคบอยพูดก่อนนะว่ามันคือที่มาของ Ultimate Mordekaiser ซึ่งปัจจุบันก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Ultimate ก็คือชาร์จเอาค้อนทุบนั่นเอง
ทุบให้ออกไปก็โอเคขึ้น
ก็เข้า beta อยู่ช่วงหนึ่งอารมณ์เหมือนเปลี่ยนจากการที่ Ultimate Support แล้ว Support ก็ตีไม่ได้เปลี่ยนเป็นผลักแม่งออกทั้ง fight เลยไม่อยากสู้ก็ดีดตัวถัดมาฮะเช่น
ถือว่าดีขึ้น อ๋อเจ้า
ว้าวเจ้าชาย
หมอผ่าตัดของเรา
อะไรนะ
หมอผ่าตัดของเราหมอผ่าตัดของเราเนี่ยเขาคือคนทำให้แชมเปี้ยนทุกคนใน
คน
LL หน้าตาดีขึ้น
โอ้ยไม่ใช่
เอาคินเนนก็มี skin หมอ
อะไร
ขอร้อง
อ๋อ
skill ที่ดูเป็นเอกลักษณ์สมัยก่อนคือ skill Q ก็คือปาดาบ
ใช่ตาไปแล้วก็ sustain จากตรงนั้นตัวนั้น
จะคล้ายๆอาคาลิสมัยก่อนก็คือปาใส่ตัวแล้วก็ถ้าเราตีตัวนั้นเราจะได้
โอ้ย
sustain เล่นง่ายมากเลยนะเชนเมื่อก่อน
โกงมากเลยนะ
ใช่
แบบง่าย
เมื่อก่อนนี่ออก
มาก
AP แล้วก็แค่ปามีดมาเลือด
ๆเออเล่นง่ายมากอะ
โอ้ย
W เมื่อก่อนเป็นไงผมจำไม่ได้
มันเป็นโล่เฉยๆ
เพิ่มเกาะให้ตัวเองเพิ่มเกาะมารับได้
อืมใช่เป็นชิวเฉยๆเลยเป็นชิวขาวๆขึ้นมาเฉย
อ๋อ
ตอนนี้ชิลก็คือเกาะขยายใหญ่ขึ้นเป็น barrier ปงเปงไง
skill Shadow Dash ก็คือเหมือนเดิมก็คือ taunt แล้วก็ Ultimate ก็คือ
ตอน
ใช่
เหมือนเดิม
เฉย
ปรั บแค่ลูกเล่นของ
Stand United
Q กับ W แทนตอนเนี้ยที่มันปรับมา
ก็คือ Q จากเมื่อก่อนที่เราบอกก็คือมันจริงๆเขาจะปรับทำไมวะเขาอยากให้เชนเล่นยากขึ้นเหรอ
เขาอยากให้เชนไม่ใช่เป็น skill shot ไง
<laughs> ก็เลยเป็นแบบกดแล้วเรียกดาบแทน
เออเพราะว่าดาบที่พุ่งผ่าน
มันดูไม่ใช่นินจา skill กดเรียกดาบอะ
ไม่ ก็มันไอ้นี่ไงดาบที่พุ่งผ่านศัตรูที่ผ่านโดนมันติด slow ด้วยไงคุณแล้วก็ W อ่ะดูแบบว่าอะไรนะจาก W แค่หนึ่งตัว
ไม่มันดูไม่ใช่นินจา มันดูเป็นนักเวทนินจาแบบเรียกดาบมาจากระยะไกล <laughs> ไม่อะไรก็ไม่รู้ดาบคือเมื่อก่อนมันฮิตเหมือนที่เราบอกคือ skill Q มันเล่นง่ายมากคือเราเจอตัวอะไรมันก็แค่ skill Q แล้วก็ตี sustain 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 ไปเรื่อยๆคือไม่ได้หนึ่งหนึ่งเก่งแต่ว่า
ใช่
teamfight เถื่อนแค่นั้นเอง Stand United Shadow Dash เนี่ยจนหลัง
จริง
gameplay update มาเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นเชน top จะเห็นเป็น support ซะส่วนใหญ่
อืม
ด้วยความที่มันอยู่เลนยากมากยิ่งขึ้นตัวสุดท้ายของ Pre-Season ฮะไม่ต้องพูดได้ป่ะตัวนี้รอ
คือ
rework ไงจบหลายคนงงตัวอะไรอูเดีย
ๆเคยเห็นอะไรมันเปลี่ยน
ครับ
แล้วมันมีตัวนี้ด้วยเหรอในลีกอ่ะ
บ้างดีกว่า
เอ้ยเขาเคยเข้า meta อยู่ช่วงหนึ่งนะช่วง
โอ้ย
ช่วงไหนอ่ะ
ที่ R scale AP มัน bullshit bullshit อ่ะ
อ๋อ
วิ่งไปต่อยแล้วปล่อย Phoenix วิ่งไปต่อยแล้วปล่อย Phoenix โอ้โหอย่างแรง
โอเคมันเริ่มกลับมาแล้วภาพเลือนลาง
ก็เป็นตัวที่ดีใจด้วยนะครับสำหรับได้ Ultimate Skin นะผมดีใจกับคุณด้วยนะอูเดีย
แล้วก็หายไปเลยใช่ไหม
คือเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย Q W E R ก็คือเหมือนเดิมเหมือน concept เขาคือแบบเป็นนักรบที่แบบอยู่ในป่าแล้วแบบมี skill ของสัตว์แต่ละตัวแค่นั้นเอง
นึกว่าจะบอกว่าเป็นนักรบที่อยู่ในป่าที่มี skin ultimate นะครับ
skill Q ไปแล้วนะเสือ W เต่า E หมีแล้วก็
นี้
R Phoenix
แล้วก็ passive เป็นลิง
ผมอยากรู้มากเลยว่าถ้ามัน rework <laughs> จะเป็นยังไงเพราะแบบคือเขาสามารถเล่นธีมกับสัตว์4ตัวนี้ได้เยอะมากๆเลยนะแค่เขาจะ create มันออกมาในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง
เอ้า ก็แค่แบบกดแล้วแต่ละตัวมี unique ไงแบบอย่าง unique เลยอะ
เอาจริงถ้าจะเปลี่ยนนะคือเขาต้องเลือกก่อนว่าเขาจะให้อูเดียเป็น top หรือเป็นป่าถ้าเป็นป่าให้ตายยังไงก็ต้องมี
อ่า
mobility ที่ข้าม terrain ถ้าอยากจะเข้า meta มันต้องมีเว้ย
อ๋อ ใช่
เพราะว่าป่าทุกตัวปัจจุบันนะความสามารถอย่างหนึ่งเลยที่ทุกคนชอบหยิบก็คือการข้าม terrain ไม่ว่าจะเป็นลีซิน J4 เอลิสเล็กไซเซนจูนี่คือทุกคนมี skill แบบ ข้ามหมดเลย Echo เห็นไหมคือทุกคนมีหมด
แจ็คนี่คือแบบของจริงอ่ะ
แซกนี่คือข้าม 20 terrain อันนั้นก็
ก็นี่ไงเขามีนกฟินิกซ์ไว้เดี๋ยวเขา
ทำอะไรฟีนิกซ์อ๋อบินบินเออฟีนิกซ์บิน
อ๋อกดปุ๊บ
เออเห็นนะ
เออกดครั้งแรกเพื่อที่จะบินมีฟีนิกซ์มารับเพื่อบินออกไปไง
เออเดี๋ยวมันเป็นพลังตัวเองจะมีฟินิกซ์มารับทำไมวะ
อะไรอะไร ก็กลางปีกเป็นแอนิเมชันแบบเรากระพือปีกนะเชี่ยโง่อย่างวะ
เออ เอ้าผม
เป็นแอนิเมชันแบบอูเดียแบบขยับแขนว่าบินปีก
เอ้าเราก็แบบ คือเขามีอะไรมีเต่าใช่ไหมมีหมีใช่ไหม
ใช่
อ่ะฮะ
คือเต่าก็คือเดินช้าไปเลย
เพื่ออะไร
เพื่อให้ถึกขึ้นไง
ซับเทไงมีซับเทกระถึกไง
แล้วเสือต้อง
เต่าคือถึก เสือคือไว
เสือตกเสือตีเร็วไง
จริงๆเสือน่าจะต้องวิ่งเร็ววิ่งเร็วตีไว
ไม่รู้อ่ะต้องดู
เสือ skill หนึ่งอ่ะเสือก็คือตีไวกับตีหนักได้ damage เพิ่มขึ้นอ่ะเอาง่ายเต่าคือเดินช้าลงแล้วถึกขึ้นเหมือนอารมณ์แบบเกาะ
งั้นหมีต้องเป็น LE ถ้างั้นอ่ะเพราะว่าฟีนิกซ์ไม่ควรเป็น
stun
stun อันเดียวมันดูโง่ไปมันต้องเป็นอะไร
stun AOE เหรอ
นะ
แม่
โกงไหม
ก็บิงใส่เลยตบ
วิ่งเร็ววะ
อ๋อนี่ไงหมีทุบพื้นรอบตัว
เออ
เออทุกพื้นรอบตัวแล้วก็พื้นแตกก็ร่วงไปข้างล่างไง
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สร้างหลุมไงสร้างหลุม
ไม่ไม่ไม่แค่ถ้าแบบ fear ก็ได้หรือ stun ก็ได้
ไม่สร้างหลุมลงมาเลยสร้างหลุมพิเศษลงมาเลยแล้วถ้าใครไม่
อัน ของ J4 มาเลยดีกว่าไหมขังหลุม
เออใช่เหมือนอย่างนั้นเลยแต่เป็นหลุมเล็กๆที่แบบขังได้สองคนอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนไอ้โยลิกอะนะ
เอออย่างนั้นอ่ะเออแล้วเกิดคนจะขึ้นมาคือต้องรอเวลากับมี skill dash อะไรเงี้ยถึงจะโดดขึ้นมาได้ไงเท่ปะแล้วถ้าใครพลาดก็คือร่วงหลุม
โอ้ <laughs>
<laughs> แล้วบอกปวดหัวแล้วกูต้องไปทำ map ให้เป็นหลุมอีกเหรอ
ฝากไลออนด้วยนะครับผมครับ
ฝากทีมงานนะครับอูเดียผมยังรออูเดีย rework นะครับโอเคก็จบไปแล้วสำหรับช่วง Pre-Season 1 นะจะมีทั้งหมดประมาณ14ตัวก็ขาดตกบกพร่องตัวอะไรลืมพูด skill อะไรใดๆไปก็ไว้เจอกันช่วง season 1นะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ